ตอนที่หกเลาะตะเข็บ
อ๋อ
โอ้โห
อ๋อ อ๋อนี่
นี่
นาย
โอ้โอ้ เฮ้ย
ผมแอลครับ
ผู้ชายคนนี้เหรอ
ไม่เหมือนอย่างที่นึกเอาไว้เลยอะ
เป็นรังแคด้วยเหรอน่ะ
เฮ้ย
โอ้
อืม
เออ ผมยางามิเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ผมมัสดะครับ
ไอซาวะครับ
โมกิครับ โอกิตะครับ
เออขอโทษที่พวกเรามาช้าคือทั้งหมดห้าคนนี้เออ
ปัง
อุ้ยเขาจะอ๋อ
อ๋ออ๋อ
ทำบ้าอะไรเนี่ย ถ้าผมเป็นคิระปลอมมาป่านนี้คุณตายไปแล้วคุณยากามิโซอิจิโร่
อ๋อ
สิ่งที่คิระต้องรู้เพื่อใช้ฆ่าคนก็คือใบหน้าและชื่อเรื่องนั้นพวกคุณก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้ว ฉะนั้นอย่าเที่ยวไปบอกชื่อให้ใครรู้ง่ายๆ หัดรักตัวกลัวตายกันซะมั่ง
อ๋ออ๋อ
เรื่องใบหน้านั้นเรารู้นะครับแต่ว่ามันต้องการชื่อด้วยเหรอครับผมเห็นรู้เรื่องเลย
คนร้ายที่ไม่รู้ชื่อ หรือบางคนที่ถูกนำไปลงข่าวผิดชื่อทุกคนรอดจากเงื้อมือของคิระทางฝ่ายสืบสวน ก็รายงานมาให้ทราบอยู่เหมือนกัน
อย่าเพิ่งมายืนคุยกันอยู่เลยครับเชิญทางนี้ดีกว่า
เออเออครับ
ปิดมือถือคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์สื่อสารอื่นๆให้หมดนะครับแล้ววางเอาไว้บนโต๊ะด้วย
อืม
แอล คิดว่าเราจะแอบใช้มือถืออัดเสียงเพื่อเอาไปเผยแพร่หรือไง
เอาเถอะนะทำตามที่เขาพูดเถอะ
ถึงเขาจะระวังตัวจัดมาตั้งแต่แรกแต่นี่แสดงว่ายังไม่เชื่อใจพวกเรานะสิ
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกผมแค่ไม่ชอบให้เสียงโทรศัพท์มารบกวนเวลาที่ผมคุยธุระก็เท่านั้นเองนะ ผมขอบอกเอาไว้อย่างแรกเลย ว่าสิ่งที่ผมพูดกับทุกคนที่นี่ ห้ามใครจดโน้ตหรืออะไรทั้งสิ้นให้จดจำด้วยสมองเพียงอย่างเดียว เชิญครับเชิญทุกคนเข้ามาได้เลย
ครับ
อืม อืม
เออเออเอา
เวลาเรียกผมกรุณาอย่าเรียกผมว่าแอลขอให้เรียกผมว่าริวสกิ เพื่อความปลอดภัยนะครับ
เออเอองั้นอุรุสกิ ในเมื่อเรารู้แล้วว่ามันต้องใช้ชื่อและใบหน้าถ้าเราปิดบังข้อมูลของนักโทษไว้ได้จำนวนเหยื่อก็ต้องลดน้อยลงไม่ใช่เหรอ
ถ้าทำแบบนั้นมันก็จะเล่นงานผู้บริสุทธิ์แทน
ผู้บริสุทธิ์เหรอ
เออทำไมอ่ะ เพราะคิระมันเป็นนิสัยเกลียดคำว่าแพ้
มีนิสัย
เกลียดคำว่าแพ้เหรอ
ใช่ ผมเองก็เกลียดคำว่าพ่ายแพ้เหมือนกัน ผมถึงเข้าใจมันดี
ริวสกิ ช่วยพูดให้เราเข้าใจง่ายๆกว่านี้จะได้ไหม
ตอนที่ผมออกมาท้าทายคิระทางทีวีทำให้คิระ ที่ตอนแรกตั้งใจจะฆ่าเฉพาะนักโทษเท่านั้น ลงมือฆ่าตัวปลอมที่ผมเอามาเป็นเป้า และทีนี้พอผมบอกว่ามันอยู่ในคันโต สิ่งที่มันทำหลังจากนั้นก็คือมันเริ่มเปลี่ยนมาฆ่านักโทษทั่วประเทศ ยิ่งเรากระตุ้นและท้าทายมันเท่าไหร่มันก็ยิ่งโต้กลับมาอย่างรุนแรง และคนที่กล้าบ้าระห่ำอย่างมันถ้าเรายิ่งปิดข้อมูลของนักโทษ คิดว่ามันจะตอบโต้เรายังไง
ก็คงจะ
ถ้าไม่เปิดเผยข้อมูลนักโทษงั้นเลือกคดีเล็กๆก็ได้หรือไม่ก็ฆ่าแม้แต่คนบริสุทธิ์ ทำให้คนทั้งโลกต้องหวาดผวา และคนผิดจะไม่ใช่ฉัน แต่เป็นพวกนายที่อยากปิดบัง ข้อมูลของพวกนักโทษเอง นี่แหละแนวความคิดของคิระล่ะ งั้นทางที่ดีเราคิดหาวิธีใช้สื่อให้เป็นประโยชน์จะดีกว่าทำยังไงล่ะครับ งั้นออกข่าวแบบนี้ดีไหม ว่าอเมริกาโกรธแค้นที่ เอฟ บี ไอ ถูกฆ่าคิระจึงเป็นศัตรูกับทั่วโลก และทุกประเทศกำลังจะส่งหน่วยสืบสวนมาที่ญี่ปุ่น หนึ่งพันห้าร้อย นาย
หอ
คิระก็จะต้องคิดหาทางกำจัดพวก เอฟ บี ไอ มองเห็นใครๆเป็น เอฟ บี ไอ ไปซะหมดมันจะต้องเครียดจัดเพราะรู้สึกว่าภัยกำลังจะมาถึงตัวจนทำพฤติกรรมบางอย่างเพื่อตอบโต้
อ๋อ
อ๋อ
มันน่าสนใจนี่ครับ
โอ้คนตั้งพันห้าร้อยคนเราทั้งเจ็ดคนก็ไม่ต้องลงมือทำอะไรเลยแถมไม่เหมือนพวก เอฟ บี ไอ นั่นด้วยเพราะคนพวกนี้ไม่มีตัวตนยังไงมันก็ฆ่าไม่ได้
มันต้อง work แน่ๆครับ
งั้นผมจะขอแสดงความเห็นของผมเกี่ยวกับคิระเลยก็แล้วกันนะ
อ๋ออ๋อ
เออฮะ
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
คิระน่ะกระทำการคนเดียว ผมได้ข้อมูลมาจากฝ่ายสืบสวนชุดก่อน เออแล้วกระทำการคนเดียวมันหมายความว่ายังไงล่ะครับ
เดี๋ยวก่อนไอซาวะฟังริวซากิพูดให้จบก่อนสิ
สิ่งที่จำเป็นในการฆ่าคนคือชื่อและใบหน้า มันสามารถกำหนดเวลาและพฤติกรรมก่อนตายของเหยื่อแต่ละรายได้ รายละเอียดที่นอกเหนือกว่านี้อยู่ในหัวผมหมดแล้ว ขอให้ตั้งใจฟังเรื่องที่ผมจะบอกต่อไปนี้ให้ดี วันที่ สิบสี่ ธันวา เจ้าหน้าที่สืบสวนของ เอฟ บี ไอ สิบสอง คนเดินทางมาที่ญี่ปุ่น วันที่ สิบเก้า ธันวา เห็นได้ชัดๆว่าคิระจงใจทดสอบให้นักโทษในคุกมีพฤติกรรมประหลาดก่อนตาย สรุปว่าเพียงแค่ช่วง ห้า วันเท่านั้น ที่คิระเริ่มรู้ตัวว่ากำลังถูก เอฟ บี ไอ ตามสืบ และเพื่อจะเล่นงาน เอฟ บี ไอ ทุกคนที่ไม่รู้จักทั้งชื่อและหน้าตา มันถึงต้องลองทดสอบดูให้แน่ ว่าจะสามารถควบคุมการเสียชีวิตได้มากถึงขั้นไหน และวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวา มันก็อาศัยแฟ้มประวัติ ที่มีทั้งชื่อและหน้าของเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ทุกคนมาจนได้ และฆ่าพวกเขาได้สำเร็จ ถ้าจะเดาว่าคิระได้เห็นแฟ้มประวัติของใครก็แทบจะเป็นไปไม่ได้ แต่ว่า เรื่องที่ว่ามันเคยเจอเรเพนเบอร์หรือไม่นั้นเป็นเรื่องที่เราต้องสืบรู้ให้ได้
อื แง่ววันนี้ไม่ดูเดธโน ตหรอกเหรอ ทำตัวเข้มนั่งเครียดอ่านหนังสือสอบ
อ่านสือสอบเหรอแต่ไม่ได้มาป่านนี้ก็ไม่ทันแล้วล่ะ
งั้นอายายเหรอ
ตั้งแต่ สิบเก้าถึงยี่สิบเจ็ดธันวาช่วงที่ฉันลงมือมากที่สุดก็คือตรงนี้
และในช่วงนี้ตอนนี้เท่านั้นที่เรารู้ก็คือยี่สิบสามคนต้องหัวใจวายตาย และยี่สิบสามคนนี้มีแต่พวกที่เคยต้องโทษ หรือแค่ตกเป็นผู้ต้องหาเท่านั้น ซึ่งแตกต่างจากเป้าหมายของคิระที่ผ่านๆมาโดยสิ้นเชิง
นั่นน่ะสิ
สรุปว่าคิระ จำเป็นต้องทดสอบกับคนร้ายคดีเล็กๆเพื่อหาทางเล่นงานพวก เอฟ บี ไอ ที่ต้องฆ่าเยอะถึงยี่สิบสามคนเพราะต้องการจำกัดขอบเขตเป้าหมาย หนูทดลองที่ต้องใช้จึงมีหลายคน ช่วงว่างแปดวันหลังจากที่ทดสอบจนถึงวันลงมือมันปล่อยให้ เอฟ บี ไอ ตามสืบประวัติของคนอื่นๆเพื่อที่มันจะได้ไม่ตกเป็นเป้า เพราะฉะนั้นคิระ มันต้องคิดว่าในช่วงวันที่สิบสี่ถึงสิบเก้า เอฟ บี ไอ ต้องติดตามสืบประวัติใครๆอยู่แน่ ซึ่งมันก็คิดไม่ผิด
อ๋อ
และนี่คือข้อมูลจาก เอฟ บี ไอ ส่วนเรื่องอื่นผมกำลังรวบรวมข้อมูลสำคัญ ขอสั่งห้ามไม่ให้ใครนำเอกสารนี้ติดตัวกลับไป
สุดยอด สุดยอดมากเลยครับถ้าเรารู้ถึงขนาดนี้แล้วถึงเราจะมีแค่นี้ก็จะตามจับมันได้
งั้นเราแบ่งเป็นสองทีมสืบคดีฆ่า เอฟ บี ไอ และแกะรอยคนที่หัวใจวายตาย
จากข้อมูลที่ได้จากทางกรมเออคนที่ถูก เอฟ บี ไอ ตามสืบในช่วงห้าวันแรกนั้นก็ มีไม่กี่คนนี่ครับ
อืมจริงด้วย แล้วมีใครสงสัยอะไรไหม
อ๋อ
เออเออ
ถ้างั้นเออริซากิมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ฉันอยากจะถามเมื่อกี้ที่นายบอกว่านายก็เกลียดคำว่าแพ้ แต่ที่ยอมเผยโฉมหน้าให้พวกเรารู้นั่นก็แปลว่านายเองก็ต้องแพ้คิระแล้วสิ
ใช่ครับ ที่ผมยอมเปิดเผยโฉมหน้า และปล่อยให้ เอฟ บี ไอ ทั้งสิบสองคนต้องตายนั่นคือความพ่ายแพ้ แต่ว่าสุดท้ายผมต้องชนะ ผมเองก็เพิ่งเคยเดิมพันด้วยชีวิตครั้งนี้เป็นครั้งแรก เราทุกคนที่พร้อมใจจะเสี่ยงตายต้องแสดงฝีมือให้มันเห็น ว่าสุดท้ายแล้วคุณธรรมย่อมชนะ
จริงด้วยครับ คุณธรรมต้องชนะแน่นอนงั้นเรามาร่วมใจกัน
ดีพวกเราเต็มที่อยู่แล้วริวสกิ
ที่จริงแล้วตอนเห็นหน้าแวบแรกเราก็นึกระแวงว่าเป็นตัวปลอมแต่ตอนนี้เรามั่นใจว่าผู้ชายคนนี้คือแอล
ถ้างั้นก่อนอื่นผมอยากจะขอคุยกับพวกคุณทีละคน เพื่อให้แน่ใจว่าไม่ใช่คิระแฝงตัวมา
เออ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 
โอ้โหนี่เขายังไม่เชื่อใจเราอีกอย่างนั้นเหรอ
ไม่หรอกเขาทำถูกต้องแล้ว ถ้าคิระมันสามารถรู้ข้อมูลภายในได้ตั้งแต่แรกก็แปลว่ามันอาจจะอยู่ในหมู่พวกเราก็ได้
จริงด้วยถ้ามันอยู่ต่อ ก็จะได้เห็นโฉมหน้าคุณริวสกิ
แค่นี้ก็ถึงกับยอมเสี่ยงชุเหรอ มาถึงนี่ได้ก็นับว่าดีแล้ว ทีนี้ก็เหลืออีกอย่าง ถ้ามีอะไรมาชี้ชัดให้แน่ใจได้อีกสักอย่างแล้วก็
ถ้าเกิดมันมีช่องโหว่แม้แต่สักที่เดียว เกิดมีเรื่องอะไรแทรกเข้ามาแล้วก็มีหวัง ได้ถึงคาดแน่ ขออะไรอีกสักอย่างเถอะ
ขออะไรอีกสักอย่าง
หากมนุษย์คนไหนใช้เดธโนตยมทูตเจ้าของเดธโนตมักจะปรากฏตัวให้เห็นภายใน สามสิบเก้า วันหลังจากเขาใช้เดธโนตยมทูตผู้เป็นเจ้าของเดิมของเดธโนตไม่มีสิทธิ์ช่วยเหลือหรือปกป้องความตายที่จะเกิดจากเดธโนต
ท่องหนังสือเสร็จแล้วเหรอ
ใช่ ไม่ต้องห่วงหรอกไม่มีช่องโหว่ ครั้งที่เสี่ยงที่สุดก็คือตอนคดีปล้นรถเมล์ซึ่งยังไงก็ โยงมาถึงคีระไม่ได้อยู่แล้ว เพราะทั้งตำรวจและแอล รู้แค่ว่าคีระฆ่าคนได้โดยวิธีทำให้หัวใจวายเท่านั้น แต่ถ้าจะคิดกลับกัน ถ้าเกิดมารู้ความจริงข้อนี้ นี่แหละช่องโหว่สำคัญละ
ฮะ ตอนนี้น่ะเหรอคะ
ก็คุณพ่อต้องอยู่โต้รุ่งไม่ได้เอาเสื้อผ้าไปเปลี่ยนถึงต้องเอาเสื้อผ้าไปให้ไงจ๊ะ
แต่วันเนี้ยหนูนัดกับเพื่อนไว้แล้วนะคะ
เดี๋ยวผมให้เองก็ได้ครับจะได้ไปเดินสูดอากาศด้วย
เฮ้ยโชคดีจัง ขอบคุณนะคะพี่
จะไปสอดแนมที่โรงพักใช่ป่ะ
แต่ก็เข้าไปได้แค่โต๊ะประชาสัมพันธ์เท่านั้นน่ะ
เอ้าแล้วจะพกไปด้วยแผ่นหนึ่งเหรอจะไปฆ่าคนอีกแล้วใช่ป่ะ
เดี๋ยวนี้เวลาไปข้างนอกเนี่ยจะต้องพกไปด้วยทุกครั้งอ่ะเผื่อไว้ใช้ยามฉุกเฉินไงเล่า
ในวันนั้น เรบอกเราว่าจะไปชินจูกุ และในวันนั้นแถวๆชินจูกุ มีคนหัวใจวายตายถึงสี่คน รวมทั้ง โจรปล้นรถเมล์ แบบนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้ว คิระแน่ๆ คิระฆ่าคนด้วยวิธีอื่นได้ด้วย
หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้
ปกติคุณพ่อไม่เคยปิดเครื่องนี่ สงสัยมีประชุมสำคัญละมั้ง
ใจไม่ค่อยดีเลยมาโรงพักเนี่ย
ได้โปรดเถอะนะคะฉันอยากจะคุยกับฝ่ายสืบสวนด้วยตัวเองนะคะขอร้องเลยนะคะ
ผมเองก็บอกคุณไปแล้วนี่ครับ ว่าฝ่ายสืบสวนคดีของคิระเนี่ยตอนนี้ไม่มีใครอยู่เลยครับ
ไม่มีใครอยู่เลยแถมยังปิดโทรศัพท์ด้วยนี่มันมันหมายความว่ายังไงเนี่ย
งั้นขอเบอร์ติดต่อได้ไหมคะ ฉันมีข้อมูลสำคัญมากจะมาบอกเกี่ยวกับคดีของคิระนะคะ
คดีของคิระเหรอ
เออถ้างั้นเดี๋ยวผมจะลองโทรเข้าไปดูอีกทีนะครับ
ผมยางามิไลท์เป็นลูกชายของผู้กำกับยางามิโซอิจิโร่นะครับ ผมเอาเสื้อผ้ามาให้คุณพ่อแต่สงสัยว่าท่านจะไม่อยู่งั้นผมฝากไว้ได้ไหมครับ
อ้าวไลท์ไม่ได้เจอซะนานเลย
เออขอโทษนะครับคุณคือ
เอออ้าวจำคดีฆ่าเอาเงินประกันเมื่อปีที่แล้วที่ท่านมาช่วยคลี่คลายคดีได้มาตอนนั้นฉันประจำอยู่ตรงนี้
เอ้ยอย่างนั้นเหรอครับเออขอโทษนะครับ ผมต้องเขียนชื่อไว้ตรงนี้ใช่ไหมครับเนี่ย
เออแล้วอย่างคดีของคิราเธอได้ลองวิเคราะห์คดีนี้แล้วหรือยังอ่ะ
เออครับไม่แน่ผมจะสืบจนรู้ว่าแอลคือใครก็ได้นะฮะ
สืบจนรู้ว่าแอลคือใครเหรอ
โอ้ที่ฝ่ายสืบสวนไม่มีใครอยู่จริงๆครับ เชื่อที่ผมพูดเถอะครับคุณ มีอะไรฝากผมไปบอกก็ได้
ไม่ได้หรอกนะคะฉันจะต้องบอกพวกเขาด้วยตัวเอง
ขอโทษนะครับ เออคุณพ่อผมเป็นหัวหน้าชุดทำคดีคิระ ถ้าคุณมีธุระอะไรแล้วก็ฝากผมไว้ก็ได้นะครับ โทรไปคุณพ่อก็ปิดมือถือคิดว่าตอนนี้คงเจอท่านไม่ได้แน่ คนของ เอฟ บี ไอ ถูกฆ่าตายแม้แต่คนในกรมตำรวจยังลาออกไปตั้งเยอะเพราะกลัวคิระตอนนี้ก็เลยต้องวุ่นกันหน่อยนะครับ
ไลท์ เรื่องนี้ไม่ควรเอาไปพูดให้คนนอกฟังนะ
แต่ข่าวลือมันแพร่จนคนนอกเขารู้กันทั่วแล้วนี่เด้อ แล้วอีกอย่างคนคนนี้เชื่อใจได้แค่มองตาก็รู้แล้วล่ะครับว่าคุณเป็นคนจริงใจและเอาจริงเอาจังด้วย เพราะคดีฆ่า เอฟ บี ไอ เนี่ยตำรวจญี่ปุ่นเองก็เกิดปัญหาภายในขึ้นมาคุณถึงอยากจะ คุยกับฝ่ายสืบสวนด้วยตัวเองใช่ไหมครับ เพราะเรื่องนี้มันสำคัญมาก ถูกต้องไหมฮะ ผมฝากข้อความมาแล้วนะครับเดี๋ยวคุณพ่อคงโทรกลับมา และถ้าคุณพ่อโทรกลับมาพอดีผมจะให้คุณคุยกับท่านได้เลย
จะดีเหรอคะ
ครับเพราะผมนะคงจะบอกเบอร์โทรคุณพ่อให้คุณไม่ได้แล้วนะฮะคงทำได้แค่ให้คุณผ่านมือถือของผมเท่านั้นแหละครับ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ไว้ใจคุณพ่อและไม่ไว้ใจผมก็คงจะช่วยอะไรไม่ได้นะครับ
อืมทำเป็นหัวเราะระรื่นเชียวนะ
งั้นก็ต้องรบกวนด้วยนะคะ
<laughs> และเหยื่อก็ติดกับจนได้น่ะไร
แต่จะว่าไปแล้วคุณก็ใจกล้าน่าดูนะครับที่กล้าเข้ามายุ่งเกี่ยวกับคดีของคิระอย่างนี้เนี่ย
ไม่หรอกค่ะ
แล้วคุณนะคิดว่าคิระเป็นคนยังไงอ่ะเออ คือ ผมจะขอรบกวนถามชื่อคุณจะได้ไหมครับ ผมยังมีไลท์ตัวคันจิคือเทพกับกลางคืนส่วนชื่อไลท์ก็เขียนตรงตัวเลยล่ะครับ <laughs> ชื่อแปลกมากเลยใช่ไหมครับ
มากิโชโกะค่ะตัวคันจิที่แปลว่าต้นไม้ส่วนโชโกะตัวโชที่แปลว่าแสงสว่างนะคะ
คุณมากินะครับอืม
<laughs> รู้ชื่อแล้วโว้ย
คุณมากิครับความร้ายกาจของคิระตามที่ผมคิดอะนะครับ ผมว่าก่อนที่มันจะฆ่าคนมันสามารถควบคุมการกระทำของเหยื่อได้ด้วยนะ
ฮะเหมือนกันเลยค่ะ ตัวฉันเองก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันค่ะ คิระสามารถควบคุมการกระทำก่อนตายได้และไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ถ้าหากเป็นจริงตามที่ฉันคิดแล้วก็ คิระสามารถฆ่าคนได้ด้วยวิธีอื่นนอกจากหัวใจวาย
สวยด้วยฉลาดด้วย
ผู้หญิงคนนี้เป็นใครมาจากไหนกันนะ
คนอื่นๆอาจจะยังไม่รู้ แต่ว่าถ้าเราจับประเด็นตรงนี้ได้ฉันว่าเราจะต้องจับคิระได้อย่างแน่นอน
ผมเองยังไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลยครับ แต่ถ้าเป็นไปได้จริงแล้วก็งั้นคนที่มันอยากจะฆ่าจริงๆอ่ะมันก็ใช้วิธีอื่นเพื่อกลบเกลื่อนได้สิครับ
ใช่ และเพื่อนคนหนึ่งของฉันอาจจะเคยเจอคิระแล้วด้วย
เจอตัวคิระเหรอฮะ <laughs> ขอโทษนะครับถ้าเขาได้เจอคิระแล้วงั้นก็ต้องเป็นตำรวจแน่ๆเลยใช่ไหมล่ะครับ
ค่ะ เพราะเหตุนี้แหละค่ะ ฉันถึงอยากจะไปพบทีมสืบสวน เพื่อจะเอารายละเอียดไปบอกพวกเขา
ถ้าเป็นอย่างนั้น แล้วทำไมถึงไม่ให้เจ้าตัวมาพูดเองล่ะครับ
เขามาพูดไม่ได้แล้วล่ะค่ะ เพราะเขาคือหนึ่งใน เอฟ บี ไอ ที่มาสืบคดีที่ญี่ปุ่นนะคะ
ฮะ เจ้าที่ เอฟ บี ไอ ที่เคยเจอคิระอย่างนั้นเหรอ หรือว่า
เขาเป็นคู่หมั้นของฉันเองเลยค่ะ เขาเคยมาเล่าว่าบังเอิญไปเจอเหตุการณ์โจรปล้นรถเมล์ และที่เขาเจอคิระน่าจะเป็นบนรถเมล์นั่นเลยค่ะ
ฮะ เร เพนเบอร์ โอ้
เป็นอะไรไปคะ
โอ้เปล่าครับผมแค่ตกใจที่คุณต้องเสียคู่หมั้นไป แล้วทำไมถึงคิดว่าเขาเจอคิระบนรถเมล์ล่ะครับ
หลังจากเขาเจอเหตุโจรปล้นรถเมล์ได้แปดวัน เขาก็ตายพร้อมกับเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ คนอื่นๆ โจรที่ปล้นรถเมล์คือโจรที่เพิ่งบุกปล้นธนาคารก่อนหน้านั้นไม่กี่วัน และสุดท้ายก็ต้องตายเพราะอุบัติเหตุ และเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อไหมล่ะคะ ฉันว่าเหตุโจรปล้นรถเมล์ในครั้งนั้น เพราะคิระต้องการจะหาทางฆ่า เอฟ บี ไอ ที่อยู่ในญี่ปุ่น ถึงได้สร้างสถานการณ์ขึ้นมา เพื่อที่จะขโมยข้อมูลจากเขาอย่างแน่ๆเลย และทีนี้ก็ทำให้โจรที่ปล้นรถเมล์โดนรถชนตาย สรุปว่าวิธีการฆ่าคนของคิระไม่ใช่แค่หัวใจวายอย่างเดียว
สาเหตุการตายของโจรปล้นรถเมล์น่ะไม่ได้ตายเพราะหัวใจวาย เพราะงั้น คุณเลยคิดว่าคิระฆ่าคนด้วยวิธีอื่นได้ด้วยอย่างนั้นเหรอ
ค่ะ
แต่ผมว่าเรื่องนี้ค่อนข้างจะเป็นการคาดเดาส่งเดชนะครับคุณ
ไม่หรอกค่ะ ฉันมั่นใจว่าเหตุปล้นรถเมล์ต้องเป็นฝีมือของคิระอย่างแน่นอนค่ะ
ทำไมถึงมั่นใจอย่างนั้นล่ะครับ
เพราะตั้งแต่ฉันได้ยินเขามาเล่าเรื่องโจรปล้นรถเมล์ฉันก็สงสัยแต่แรกแล้ว ตอนเขาอารมณ์ดีๆฉันก็เลยประหลอดถามเขา ถึงเขาจะไม่ได้บอกชื่อคนคนนั้นมา แต่ก็มีประเด็นหนึ่งที่ชี้ชัด
อะไรเหรอครับ
เขาบอกว่าเขาเผลอแสดงบัตร เอฟ บี ไอ ให้คนคนนั้นดู
เงี้ใกล้มาถึงตัวแล้วแหละ
เข้ามาที่นี่เพื่อสืบตำรวจญี่ปุ่นในเชิงลับ จึงมีกฎว่าห้ามแสดงบัตรให้ใครเห็นเด็ดขาด เพราะฉะนั้น ที่คิระรู้ว่ามี เอฟ บี ไอ อยู่ที่ญี่ปุ่น มันต้องรู้มาจากคู่หมั้นฉันอย่างแน่นอนค่ะ
สุดยอด เราได้ถูกเพงเลย นี่สินะช่องโหว่ที่ไร้กลุ้มอกกลุ้มใจนักหนานะ
อย่างนี้นี่เองเหรอความจริงที่มีแต่คุณคนเดียวที่รู้ มาจากความแค้นส่วนตัวที่คุณต้องเสียคู่หมั้นจึงทำให้คุณมองอะไรทะลุปลุกโปร่งอย่างนี้ ว่าคิระสามารถฆ่าคนด้วยวิธีอื่นได้ด้วย
ค่ะ
เป็นการสันนิษฐานที่เยี่ยมมากๆแต่ผมก็ยังไม่เห็นด้วยนะเพราะมันมาจากการวิเคราะห์ด้วยอคติ แต่ว่าเขาก็น่าจะเอาความคิดนี้ไปเป็นประเด็นในการสืบคดี แถมยังมีพยานปากสำคัญอย่างคุณด้วยนะ
ค่ะ
และถ้าหากมันถูกต้องเป็นจริงอย่างที่คุณพูดอ่ะคิระก็ต้องโดนจับในเร็ววันนี้แน่นอน ก็เพราะว่า คนที่คู่หมั้นของคุณแสดงบัตรให้ดูบนรถเมล์น่ะเขาก็คือ คิระตัวจริง
ค่ะ
อืม เกือบไปแล้วเมื่อล่ะเรา ถ้าเจนี่ เอาเรื่องนี้ไปบอกตำรวจก่อนเราแล้วก็ โอ้ แต่ว่า รู้สึกว่าเทพที่ไม่ใช่ยมทูตน่ะ จะยังเข้าข้างฉันอยู่